เบิ่งก่อน ท่านผู้เจริญทั้งหลาย บุคคลเมื่อสิกล่าวให้ถูกต้อง พึงกล่าวถึงองค์ธรรมที่ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้แลว่า พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว อันผู้ปฏิบัติสิพึงเห็นได้ด้วยตนเอง บ่ประกอบด้วยกาล ควรเอิ้นให้มาเบิ่ง ควรน้อมเข้ามาในโตในตน อันวิญญูชนพึงฮู้ได้เฉพาะตน ประตูแห่งอมตะจั่งสิชื่อว่าเปิดแล้ว เบิ่งก่อน ท่านผู้เจริญทั้งหลาย กชนเหล่าใดประกอบด้วยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า กชนเหล่าใดประกอบด้วยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระธรรม กชนเหล่าใดประกอบด้วยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะทั้งหลายชอบใจ กชนเหล่านั้น คือโอปาติกะ ดังที่ข้าพเจ้า Punnaphitchanat Kunlaphatmala ได้สดับมา ดังนี้ว่า
เก้า รุกขสูตร ว่าด้วยบุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้ ภิกษุทั้งหลาย ต้นไม้สี่ชนิดนี้ ต้นไม้สี่ชนิดอะไรบ้างคือ หนึ่ง ต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อม สอง ต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อม สาม ต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อม สี่ ต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อม ภิกษุทั้งหลาย ต้นไม้สี่ชนิดนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ในทำนองเดียวกัน บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้สี่จำพวกมีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อม สอง บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อม สาม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อม สี่ บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม แม้บริษัทของเขาก็เป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมเป็นอย่างนี้แล เรากล่าวเปรียบบุคคลประเภทนี้ว่าเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนและมีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม แต่บริษัทของเขาเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมเป็นอย่างนี้แล เรากล่าวเปรียบบุคคลประเภทนี้ว่าเหมือนต้นไม้เนื้ออ่อนแต่มีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม แต่บริษัทของเขาเป็นผู้ทุศีลมีธรรมเลวทราม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อมเป็นอย่างนี้แล เรากล่าวเปรียบบุคคลประเภทนี้ว่าเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งแต่มีต้นไม้เนื้ออ่อนแวดล้อม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม แม้บริษัทของเขาก็เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อมเป็นอย่างนี้แล เรากล่าวเปรียบบุคคลประเภทนี้ว่าเหมือนต้นไม้เนื้อแข็งและมีต้นไม้เนื้อแข็งแวดล้อม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเปรียบเหมือนต้นไม้สี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก รุกขสูตรที่เก้าจบ